สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยว
พี่น้องสิเว้าให้ฟัง หนูก็บ่รู้ว่าพ่อสิซื้อให้หนูก็ดีใจแรงคิดว่าพ่อ
เออ
อั่นเวียกงานหลายคิดว่าเลายุ่งคิดว่าเลาบ่มีเวลาใช่ไหมคะ
คิดว่าพ่อยุ่ง บัดใดแท้
ว่าได้แท้พี่น้องเลามีแนวมาเซอร์ไพรส์ขึ้นบ้านใหม่
มาดูกันนะคะพี่น้องว่า
เลาเป็นคนปากแข็งแต่ใจอ่อนเดะพ่อ
เออ ว่าพ่อซื้ออะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ เรามาดูกันนะคะ
พี่น้องเว้าอีหลีเดะ เลาเป็นคนปากแข็งแต่ใจอ่อนเดะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักเด้พี่น้อง
จอบก่อนจอบก่อน มีโมเมนต์น่ารัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวๆเดี๋ยวๆพ่อซื้อหยังมาน่ะคิดว่าบ่มีเวลาน่ะนะเอาเด้อ
ยินได้เสียง
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
อิหยังพ่อโทรอิหยัง
โอ้โฮ
ป๊า
อะไรอะ
เอามีหยังดอก เสียง
อะไร
อิหยัง
ไว้ก่อน
อะเสี่ยงไว้ก่อน
พ่อ หนูคิดว่าพ่อยุ่งงานแต่บ่มีเวลานะพี่น้อง
ไปสิไปทางใดแน่มื้อนี้
เดี๋ยวเราปิดปิดรถให้ก่อนแล้วลืมไปบอกแล้วตื่นเต้นกับลูกหลาย
เริ่มปิด
วันนี้พ่อมาแล้วนะคะ วันนี้
ต้องมีหยังจากอย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง
อืม
นั่นพ่อโอกับมาจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อโอ
ลูกไปไหนล่ะแม่ไม่ใช่ไหน
เนี่ย เนี่ยลูกของพ่อเลย
ลูกบอดิน
ถ้าแต่งงาน
พ่อกับแม่ก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พ่อผู้ใหญ่แล้วก็คุณแม่พรนะคะ
เอาจักซองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจักซองก่อนเด้อ
มา เซอร์ไพรส์น้องนะคะ
เดี๋ยวนี้
มื้อสันวันดีพี่น้อง ยายเข้าอยู่บ้านวันแรก
ยี่กายไป
คือกันไปฮอดบ้านหนองโมงพู้นฮอดท่าพระพู้น
พ่อขี่กาย พ่อก็กายบ่
บ่สังเกตจักเที่ย
คิดว่าจะมีบางนี่อ่า
เออ แม่เสร็จยัง
อิหยังฮะ
แม่เสร็จยัง
แม่เสร็จแล้วค่ะกำลังสิลงมา
อืม พ่อรอแม่
ฮะ
พ่อรอแม่ไปพร้อมกัน
เอาเหรอคือบอกไปจูงมือเลยพ่อพ่อไปแย่ยังอะนะคือหนูเหรอพ่อ
เอ้า พ่อ พ่อไปหยอก
คือกันเหรอ
พ่อไปหยอกเด็กสองตัว
ว่าปากแหงก็ยังหรอ
คือกันเหรอ
ปากเป็นปากแหงบ่ปากแหงก็ยังนั่น
โอ้ยพ่อกระเด็นคือบ่
โอ้ยตอนนั้นเลขสิบห้า
เอาคือเลยเนาะพ่อ
คือเลย
เอาบ้องเลย
ปากกว้าง
แล้วเขาหยัดมือเขาแล้วคือได้จากไหนพี่น้อง
ที่เจ้าปากขึ้น
เอ้าพ่อกระไดว่าฉันอันหลายค่ะเขาจะมาขายให้เลย
โมเมนต์น่ารักนะคะโมเมนต์คุณพ่อคุณลูก เดี๋ยวตอนนี้รอคุณแม่
พอเมื่อ
ย่าง
อยู่นะคะ
วันที่เขาเขาหกไปขอปู่อะไรนะ
ผู้ใดคุณย่าบ่ทันแล้วคุณย่าแล้ว
เดี๋ยวคุณย่าตามมาค่ะ
คุณยาแล้วตามมากับปู่สมไทย
คุณย่าเพิ่นอันนั้นอยู่มื้อนี้
มานอนนี่เด้คุณยามือแรก
เอา
เอ้าอย่าบอกเลย
บางคนระยะยาว
บอกพาพ่อเขาไปเบิ่งมื้อน่ะ
ก็ได้มาเอาตัวดี
พาพ่อเขาไปเบิ่งพาพ่อเขาไปเบิ่ง
มาเอาตัวดี
พี่น้องพ่อคือหู
พ่อคือรู้
คือบ่อยู่บ้านหลังนั้นมันจะมีบักฮุ่งน่ะ
ฮะ
แม่นแม่
มันเป็นบ้านเพิ่นพ่อกระปลูกก็ได้ตัวพ่อก็ได้
นี่เด้เขามีเดินดินปลูกอยู่เนี่ย
นี่ดิปลูกอยู่
นี่
อันนี้ช่องพ่อเหรอ
ไม่ไม่
อยู่ได้นี่
อันนี้เป็นเพจ
เพจ
เพิ่งเฮ็ดซื่อๆ
เริ่มแล้วเหรอนี่
ไม่ไม่ยังมีคนเบิ่งดอก
นั่นหน่วยงาน
ไป
เริ่มไปเนี่ยมันคือเป็นมิดมิด
พ่อก็ไปดู
เอ้ามันยังไม่มีผู้ติดตามเนาะ
เต้ โอ้ยพ่อก็ได้เนาะหือ
เออไว้นี่ล่ะเสียงไว้นี่มัน
มันก็ว่าอยู่
เอาเสียงไว้ว่าสั้นอย่าว่า
เออมันยังไม่มีผู้ติดตามเนาะ
อย่าว่าตัวเสียไปเสียงไปเสียงหยังของฝากก็ไปให้เขาตัวของฝากไม่สิไปเสียงไว้
อืม สิไปเสียง
เอายามนั้นก็ยังเปิดเผยทีเดียวติ
ได้ของฝาก โอ
เออ้เซอร์ไพรส์ครั้งเดียวไงป้าหน่อย
ได้ของฝากมาฝากลูกจังไดจังสิว่าสิไปเสียงไว้ว่าซั่น
พ่อจะเซอร์ไพรส์ไง
สั่นก่อน
เอ้ยโอ้ยมีแนวสั่นพร้อมมีหยังน้
โอ้ยบ่มีหยังดอก
สันเหรอ
อมีหยังน้อมีหยังน้อสั่น
มีแต่ซ่องซื่อๆ
เบิ่งคือเราค่าเวียกหลายแล้วเผ็ดคือแบบเรายุ่งหลายเลยแล้วเราแบบเมื่ออันนู้เขาไปกับบ่พ่อพ่อจักเถื่อบ่แล้ว
เพิ่นนี่ไปเสี่ยงไว้เพิ่นว่าสิเสี่ยงไว้ก่อน
จักอีหยังอะนะ
เรื่องเออทั้งสิไป
เออนี่แม่ของเอาไว้เสี่ยง
เห็นว่าอยู่นี่ก็มีมวยหนาหานหนาหานเด้
ทั้งสิไปอำเภอทั้งสิไปอันโรงเรียนทั้งสิไปไส
อืมหลายอย่างนี่
กิจกรรม
เพราะงานหมู่บ้านเราเยอะช่วงนี้
อ้าว
อันนั้นหมู่บ้านปะหน่อยกันไปไปแทนในงานกีฬากันเลย งานกีฬาหมู่บ้านก็ไปอัดฉีดแทนเด้หมู่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านยากวะ
ไปทำคอนเทนต์อะแผนใหญ่
ไอ้มื้อนี้ทั้งสิไปถ่าย MV เอา
เอออยู่ไทยวี่ทั้งแค่โอ้ยตายตายเนาะคน
เราถ่ายนี่ เราบ่ค่อยว่าง
ป้าหน่อย
หมู่บ้าน
เราไปลำอยู่ดอกเมื่อกี้นะเราก็ลงไปเลย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูไปเอาอันเครื่องอีกเครื่องหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บ่ได้ค่อยได้เข้าเอาเอาเอา
ไปทายหมู่บ้านเนาะคนของหมู่บ้าน
เอาเพลงเมื่อวานเนี่ยเอ้ยโบแกล้งหนูแห้งเลย
บอกแน่บอกเอาไปล้างน้ำรถนั่น
ฮะพ่อ
นี่เด้โซเฟอร์ นี่เด้โซเฟอร์
บอกบอก ข้าขวดเนี่ยเดี๋ยวบอกไปล้างน้ำรถ
ไปล่าง เดี๋ยวมันสิไหม
ครับไปล้างน้ำรถ
คร
เดี๋ยวมันสิไหัม
บ พ่อพ่อกับแม่ก็มาถึงแล้วนะครับพี่น้อง
ล่างมันก็ไหมเนาะพ่อล่างไปยานี่แหละ
ถึงแล้วค่ะ ลุงตู่ก็ไปรับ
รู้อย่างเดียวพ่อเจ้า
หลวงพ่อ
ลุงตู่กำลังไป
สิ
ผู้ใดรู้มาบ่ผู้ใดมาหูบ่นี่หลวงพ่อหนอม
รับพระอยู่
ไม่ถูกจัง
มา
เส้นหลวงพ่อหนอมไหมไปมุ่นต์หลวงพ่อหนอมไว้
พ่ออันห่านห่านอันห่านอันคล้ายสาร
ไปว่าตัว
จ๊ะเอ๋
นะ
พี่โมมาแล้วนะคะ
พระเจ้าหูจักกับพ่อนะหนูลงไปซื้อ
พี่โมกับคุณแม่มาถึงแล้วนะคะ
บ่ฮู้จัก
เราเราใส่มา
เอาผู้ใดนี่
เราพ่อ
เรา
ยูทูบเบอร์
เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่รู้
ยูทูบเบอร์ดัง
ซูเปอร์ดัง
มัน
อันนี้มือที่สามอีกกันที่สามพ่อตัวเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เปิด มือที่สามอีกเนาะ พอดีเลยเนี่ย
ฮู้จักพ่อก็ย้ายบ้านซะเลยเนาะ
พ่อโอนะครับวันนี้ก็
เอาเราเราหูจักพอนะเราอะ
เอา
ทุกคนก็กำลังทยอยมานะครับพี่น้อง
ฮู้จักก็ย้ายบ้านบอกเขาเจ้ากัน
เราให้มาพื้นหนึ่งเรา
พ่อเป็น
วันนี้วันดี
ให้อันอนุโมไปวัดน้ำมือวันอันเช้าหกนี่พ่อกับไปเด้อไปกับแม่น้ำไปโลด
หลวงพ่อบ่ว่าง
บ่บ่ว่างมุ่นต์บ่ได้
วาง
หลวงพ่อติดกิจนิมนต์
เรียนว่าฉัน
หลวงพ่อบ่ว่าง
วันที่เช้าหก
มันติดกิจนิมนต์
ผู้ใดหนูเว้าล่มกันแล้วแม่ก็ล่มแล้ว
เออ
เอาล่มหยัง
ล่มกับหลวงพ่ออยู่วัดป่ามหาโศกนะ
หลวงพ่อนี่แม่บ่ว่างแม่ลูกก็ดี
โอ้ยบ่ได้ต้องไปบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลูกรับมุกบ่ทัน
รอบที่แล้วแม่แม่กับแม่ไปพ่อกับไปน้ำกันรอบก่อนพ่อไปพ่อไปคนเดียว
พ่อกับแม่มาถึงแล้วนะครับ พ่อก็เตรียมตัวเข้าไป
ตามแม่เข้าไปข้างในมันถึงเย็น
ไปวัดนี่ หนูก็ต้องไปน้ำพ่อ
บอกกับพาไปเส้นรอดน้ำเนี่ย
ไปอยู่ในห้องก่อน
เอาผ้าเช็ดล้อน้ำแม่มาสั่นนี่เด้โซเฟอร์ไปล้างเลยโซเฟอร์
แม่ พ่อทาแม่แล้วให้ไปจุ้งแขนขอมาไปไปไป
เออ
โอ้ เหมือนกันมากเลย
เพิ่นแซวพ่อ
ลูกแต่งเอา
เพิ่นแซวพ่อแหม
ลูกแต่งเอาแต่ยังหัวแซวพอไป
จ๊ะเอ๋คุณแม่มาแล้วค่ะ
เอาข้างในไปเบิ่งข้างใน
แม่สวัสดีค่ะ แม่มาแล้วนะคะ
มา แล้วค่ะมาแล้วค่ะไป
คุณพ่อคุณแม่มาแล้วพร้อมหน้าพร้อมตานะคะพี่น้อง
ไปไปเข้าไปเข้าไปดูบ้านลูกเข้าไปดูที่อยู่ที่เย็นไป
อ้าวพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิให้แม่เข้าไป
ไม่ใส่ดินะ ย่างเขาไปเลย
กับพ่อเข้าไป
อ๋อคือเหลือแน่แต่
ในบ้าน
อยู่ซุ่มกินเย็น
เป็นแต่อยู่
เอาพ่อไปใส่แล้ววันนี้เราไปหรือเปล่าพ่อได้วันนี้
น้ำหาพอบ่พอแกงกันแล้ว
อืมนำหาพ่อบ่พ้อ
เราไปใส่วันนี้
เอาแกง
นมัสการหลวงพ่อ
นมัสการหลวงพ่อ
โอ้ย
เข้ามาแล้วนะคะ
อันนั้นห้องพุ่มเด้นั่นน่ะ นี่ห้องคำลา
เอ้า
หกแห้งแม่บ่ทันได้จับ
นี่ครับ
เตียงเราหา
อยู่
แม่บ้านบ่นี่
เราตอนนี้เตียงอยู่นี่
เตียงเขาเจ้าเองแม่เขาเมิดเลยครบเมิดเลยค่ะ
ค่ะแม่
บ้านแม่บ้านเอา
โอ้ยคือดีแท้ลูก
น่า
เพิ่นหา
ครับ
อยู่ห้องนั้นน่ะห้องนางน่า
ให้ครบเบิดเลย
ป้า
อยู่
นี่อันนี้ห้องคำล่าค่ะ
มีสองห้องโอ้โอ้โอ้
ห้องคำลาสองห้อง
ใช่ ห้องคำล่าเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ยสวยจังเลยลูก
ห้องคำลาไปคอยเบิ้ง
เธอแด
ไปเบิ้งนี่นี่นี่ห้องน้ำลูกน้ำเต้านี่ละมองเชีย
ม แม่กับพ่อ
พ่อก็มานอนนี่
อาศัย
เข้าไป
ก็ได้หนูสิหนูสิใหญ่ว่านอนข้างนอก
บอกว่าเขาสิ
นอนกับพี่ภูมิ
นอนบ่ได้เขาสินำหาหาตัวพ่อ
เอาอย่ามาฉัน
เออ
บ่ได้ดอกนี่
เถอะ
โอ้เป็นตายูเป็นตายู
เอา
อ่
สวย
ไปตะยู
าพ่อ
สวย
ไปตะยู
จังเปิดเด้อมื้อแลง
กับแม่
เอามือแรงจังเปิดพอให้
ค่ะพ่อ
นี่ล่ะเอาให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
แล้วน่ะ
อืม
เห็นว่าอันนี้ก็หนูก็คิดว่าลืมแล้ว
สวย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 
ขอบคุณนะพ่อ
เป็นตายูเป็น
เอา
นี่ยังค่ะ
ตายู
นี่นะครับพี่น้อง
เออบ่ต้องเปิดเท่านั้นล่ะ
โอ้ย
อืม
นี่ค่ะพี่น้องของฝากของตอันจาก
คร บ
บ่มีหยังดอกบ่ต้องเปิดให้
พ่อค่ะ
คุณพ่อมอบ
ผู้ใดเห็น
โอ้เสียงไว้ไว้เปิดผู้เดียวแต่พอนี่ไปเสียง
อืมเชียงไว้เชียงไว้
ทองทองคำแท่งค่ะพี่น้อง
เงินล้านก็
ต้องคำแทง
คิดอยากได้เงินล้านก็จังหาเอา
อืมเป็นตายูจ้ะลูกโอเค
ค่ะแม่
ของของคำล่ามีห้องน้ำ
แต่อยู่ของน้ำตั้งหากนี่โตของ
เออเออเออ
ในตัวด้วย
คำลา
แม่ก็มานอนมานอนมานอนน้ำนูใน
ห้องน้ำในตัว สะดวกสบายเลยพี่น้อง
จ้า
พี่โมกับแม่ตัว
จ้
อ่า คุณ
พ่อ
า
แม่
กับแม่มานี่ก็นูก็นอนหนองนอนนอกก็ได้
โอ้
ไปอยู่
งาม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 
ไปอยู่ไปอยู่งามงามงาม
อืม
นี่นะคะ
ไปอยู่ของน้ำ
โอ้ยเฮ็ดจังไดแม่พรจังสิได้อยู่จังสิบ่า
ห้องน้ำอีกห้องนึง
ตื้อ โอ้ตื้อแมันบ่
ได้ใจความเลย
โอ้ ส
ชื้อ
ั้นๆตื้อว่าติ
เรียบร้อยแล้วมันอา
ได้
ซ้ำมัน
ครับ
ใจความเลย
สิซ้ำนี่พอดี
หาหลวงพ่อเนาะ
เดี๋ยวรอพระนะคะ
คอกๆเนาะ
คัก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 
ลุงตู่กำลังไปหาพระอยู่
ลุงตู่ไปรับหลวงพ่อหนอมไหม
เออเราไหวหลบเราหลบ
ขึ้นเบิ้งโลด
นี่นะคะคุณแม่
หลวงพ่อหนอมมาพอดีท่วงวางไหนพยาบาล เบิ่งหลวงพ่อหนอมท่วงเป็นท่วงเนี่ยหลวงพ่อหนอมเนาะมีหยังเว่าตรงๆเลย
อ่า โอ้งาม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 
งามงามงาม
พอดีล่ะพื้นที่ใจสวย
เอา
น่าอยู่ใช่ใช่ใช่
พอดีเลย
คันอยู่ฝั่งล่างหนูก็เสียชำนี่แหละแม่อยู่ล่าวอะนะ
อันนี้ก็คุณแม่พี่ภู
นี่ล่ะซ้ำนี่
มิ
แต่นี้เป็นที่อยู่
งามเลยพื้นที่ใส่สวย ปูบกฮุงไว้เท่านั้นนะ
ชื่อคุณแม่ ไม่กี่ ไม่กี่เนาะ
ดีค่ะ
อ่าแม่พี่ภูมิเตรียมไว้ล่างผลไม้เตรียมไว้เรียบร้อย
โอ้เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่เลยบางป่านพอดีเลยพอดีพอดี
จ้า แม่น้องภูมิ เกิดพร้อมกันก็ปะหน่อย
อืม อื
ปีเดียวกันพร้อม
ม โอ้โหจ้ะ
พร้อมกันเกิดพร้อมกัน
เห็นผลไม้แล้วได้บ่นี่ แต่ว่าหลวงพ่อ
เตรียม
ผลไม้ไหว้ผลไม้
แต่ว่าหลวงพ่อท่าน
ก็วางสั่น
แต่ว่าหลวงพ่อท่าน
ผลไม้ไหว้ผลไม้ไหว้
บอก โอเคจ้ะ
ไหว้ก้อนไหว้ก้อนไหว้ก้อน
ผลไม้ไหว้นะคะ
จ้าโอ้จังเราเสียเพิ่นเราเสีย
ปูผลไม้ไหว้เออ
เสียปู
เสียปู
อืม จังว่ากัน
เป็นแต่อยู่เยอะเนาะ
โอ้เป็นแต่อยู่
เป็นแต่อยู่อยู่
อืม
อันหมู่ไอ้บอมก็อยู่ฟังน้ำฟังพุ่นบ่แม่นติ
ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ
ของไอ้บอมอ่ะ
พวกอันน้องบอม
เออเมื่อกี้ไปได้ของของแกก็อยู่ติดคือเฮานี่ล่ะเป็นน้ำออกจังซี่คือกัน
พี่บอมก็อยู่นี่นะแม่ กับพี่อเล็กหนูว่าเออหนูกะว่าดีแหละเนาะ
ไอ้บอมก็อยู่
อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
เล็กเล็กนี่เหรอเล็กธนกิจนี่เหรอ
ใช่ค่ะแม่
จ้าบอมกับเล็กอยู่นี่
โอ้คือดีแท้เออ
อยู่ตรงข้าม
เนาะเนาะเออเออ
อยู่ไกลกัน
นี่ล่ะเป็นแต่อยู่เป็นส่วนโตว
อันอันอันนี้เอาใส่เขาบ่